ฟังความข้างเดียวเสียวลงนรกเหลือเกิน นึกถึงคำนี้ ฟังความข้างเดียว เสียวกลัวจะเลี้ยวลงนรกเหลือเกิน เพราะว่าการที่ฟัง ความข้างหนึ่งแต่ยังไม่ได้ฟังอีกข้างหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงความเท็จ บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นข้อเท็จจริง ฟังอยู่ข้างหนึ่งอาจจะเป็นเท็จจริงๆแต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นจริงจริงๆไม่มีเท็จแต่เราไม่ได้ฟังข้อความที่เป็นจริงจริงๆที่ไม่เท็จ แต่ฟังข้อความที่เท็จจริงคือเป็นข้อเท็จจริงๆ แล้วก็มาเล่าให้เราฟัง สุดท้ายเราก็เอียงไปเอียงไปในฝ่ายหนึ่งโดยที่ยังไม่ได้ฟังอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อยังไม่ได้ฟังทั้งสองฝ่าย การที่จะเกิดการชั่งใจด้วยน้ำหนักของข้อความที่เท็จจริงหรือจริงจริงจริงที่ไม่มีเท็จ ก็อาจจะยังไม่ได้เกิดการกลั่นกรองและถ้าหากว่าใจของเรายิ่งเป็นจิตใจที่ยังโลเลยังเลาะแหละละหลวม ก็จะกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ฟังข้อความที่เท็จจริงไม่ได้ฟังข้อความที่จริงๆแล้วก็เอียงไปตามข้อความที่เท็จ จริงๆเป็นเท็จจริงๆทุกข้อความที่บอกว่าจริงความจริงเป็นเท็จ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ฟังความสองฝ่าย ฟังความข้างเดียว เสียวกลัวจะเลี้ยวลงนรกเหลือเกิน ตั้งจิตให้มั่นคงไว้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันโยมว่าวันนี้เราจะได้ยินข้อความจากใคร และบางทีก็เป็นข้อความ ของคนที่พยายามบอกว่าตัวเองดี และคนอื่นผิด และถ้าหากว่าเราคิด ด้วยการที่ไม่พินิจ ก็อาจจะเลี้ยว เสียวลงนรกเหลือเกิน เจริญพร